ใครบอกว่ายากไหมอยากอยากได้รางวัลไหมนน พระพระอาจารย์ พระอาจารย์บอก ถ้าใครทำได้มีรางวัล ใครทำได้เสร็จก่อน
อ่ะค่ะ อ่ะพร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง อ่ะพร้อมแล้ว เพลงพร้อมยังคะเพลง ดูสาธิตไปแล้วนะดูตัวอย่างไปแล้วนะน่าจะใส่ง่ายกว่าอีกตัวเราเล็กกว่าอ่ะพร้อมแล้ว นะชนะเห็นไหมมีรางวัลเลยนะเนี่ย
อ่ามีมีรางวัลเลย
แบงค์แดงด้วยนะแบงค์แดง
ตั้งใจ ตั้งตั้งใจใส่กางเกงนะลูก
<laughs> แบงค์แดงอ่ะ พร้อมแล้วค่ะ อ่ะเริ่มได้
อ่ะลุ้นกัน โอ้โหนะโอ้ดูดูท่าทางจะคล่องนะ
อ่ะใครจะใส่ได้อ่ะ ห้ามใช้มือนะห้ามใช้มือนะ อ่ะหลิวหลิวสู้ๆได้แล้วล่ะหลิวอ่ะ
โอ้โหมี
ใช้ท่ายากมากเลยนะหลิว ใช้ท่ายากมากเลยนะคะเนี่ย อ่ะโต๊ะใกล้แล้วนะคะโต๊ะใกล้แล้วนะ
โอ้โหโต๊ะไม่ธรรมดา
ยิมนาสติกก็มา
เจ้าโต๊ะนี่ไม่ธรรมดาจริงๆเลย ไม่ไม่เสียแรงที่ไม่อยู่ ไม่เสียแรงที่ไปอยู่วัด โอ้โหได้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 
อ่ะลงทุนนะคะต้องมีการลงทุนกันหน่อยนะคะ
โต๊ะเอาเอาขาชี้ฟ้าลูก เอาขาชี้ฟ้าขึ้นโอ้ย
อ่ะระหว่างหลิวกับโต๊ะใครจะได้
อ่า
อ่ะห้ามใช้มือห้ามใช้มือ
โอ้โหแน่นอนจริงๆเจ้าโต๊ะ เอาขึ้นแล้ว เอาตอนนี้ใกล้เคียงนะฮะเอาหาวิธีการนะฮะ โอ้โหโต๊ะหัวดีฮะ เจ้าโต๊ะเปิดดีโอ้โหโต๊ะนี่ใช้ได้เลย อาศัยเสาด้วยโอ้โหนี่แน่นอนนะ โอ้โห เอาถือว่าไม่ใช้มือถือว่าไม่ไม่ผิดกติกา ใช่ไหม โอ้โห ขอบกระเบื้องลบหมดแล้วครับจะโต๊ะนะฮะ
เร็วเร็วห้ามใช้มือนะลูกห้ามใช้มือ ห้ามใช้มือนะคะ อ่ะโต๊ะเร็วเร็วจะได้จะได้แล้วแหละ
จะโต๊ะใช้ได้ ไอเดียดีนะโต๊ะ ฝากดูโต๊ะด้วยเนี่ยเป็นเป็นเด็กที่ฉลาดนะ ขอบกระเบื้องพังหมดแล้วเจ้าโต๊ะ ใกล้เคียง จะตัว
โต๊ะบอกว่าจะเอาแบงค์แดงให้ได้นะคะแบงค์แดง
มีมีแอบมีแอบส่อง โต๊ดระวังแมงป่องนะโต๊ดเอ้ย
กางเกงในครูขาดแล้วมั้ง
แต่โต๊ดเริ่มหายไปจากวงการแล้วนะโต๊ด โอ้โหดูยิ้มกันหน้าดู
โต๊ะกางเกงในครูขาดแล้วมั้ง จะมุดโต๊ะแล้วนะโต๊ะจะมุดโต๊ะแล้วนะ
ตอนนี้นี่ถือว่าเป็นการใส่กางเกงในที่นานที่สุดในประเทศไทยนะฮะ
พอแล้วมั้ง อ่ะไหนลองมาวัดกางเกงในกันดูสิ
เริ่ม
คนไหนสูงกว่าคนนั้นชนะ วัดกางเกงใน
เอานิ่งๆเข้าไว้นิ่งๆเข้าไว้กรรมการตรวจตรวจนะฮะกรรมการ
อ่ะอันนี้ไม่ผ่านนะคะ
น้องน้องโต๊ดมีความรู้สึกยังไงใส่กางเกงในง่ายไหม อ๋อโตไปคงจะไม่ใส่กางเกงในเลยใช่ไหม
ต่อไป สองคนนี้ สองคนนี้ อ่าเชิญถอดกางเกงในนะคะอ่ะมาดูแก้มกับโต๊ด เอาเสื้อขึ้นเอาเสื้อขึ้น เออไม่ต้องโชว์ขนาดนั้นเอาเสื้อขึ้น แก้มมันสูง เท่ากันแต่รางวัลมีแค่ แบงค์เดียว
อ่า
มองเห็นแวบๆเห็นแบงค์เดียว เห็นแบงค์เดียว หรือว่าใจดีใครมีใจดีให้สองรางวัลไหมคะ มีใครใจดีให้สองรางวัลไหมคะ
โอ้ผู้ช่วยพี่นายขยับกระเป๋าตังค์ละ อ๋อนึกว่าล้วงกระเป๋าตังค์ ก็ไปแบ่งกันกันแล้วกัน
อ่ะ ไปแบ่งกันเอานะทางนั้นอ่ะ
อ่ะไปรับ ไปรับรางวัลจากใครอ่ะ
ไปรับ รับรางวัลกับใครคะเมื่อกี้ใครโชว์คะ
อ่ะ รับรับรางวัลจากใคร
เมื่อกี้ใครโชว์รางวัลคะ แบ่งครึ่งได้ไหมฉีกแบ่งเลยได้ไหม อ่ะ
อันนี้เพิ่งเริ่มงานเองนะแบงค์ร้อยสะพัดวันนี้บอกได้เลย
อ่า ถ่ายถ่ายรูปถ่ายรูปเตรียมถ่ายรูป
อ่ามาเป็นคันรถ
จับด้วยกันจับด้วยกันอ่ะไปแบ่งกันเอานะคนละห้าสิบ
ให้ อ๋อมีมีผอใจดีนะผอประเสริฐนะฮะ
อ่ะพอประเสริฐทีนี้ได้คนละร้อยแล้วนะคะไม่ต้องแบ่งแล้ว
อ่าเชิญเชิญเชิญรับเลยไม่ต้องแบ่งละ
ไม่ต้องแบ่งแล้วได้คนละร้อยเลย
อ่า
เดี๋ยวลอง
น้องแก้มสวัสดีด้วยลูก อ่าภาพหน่อยขอภาพหน่อย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะ อ่าถอดกางเกงคืนครูค่ะ
ใครใครที่ได้เงินรางวัลกลับไปฝึกใส่กางเกงนะ
อ่ารางวัลปลอบใจค่ะรางวัลปลอบใจ
ก็มี
ห้าคนเลยใช่ไหมคะอ่ะขอคนที่เล่นเมื่อกี้เป็นรางวัลปลอบใจค่ะ
โอ้ โห ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
รางวัลปลอบใจใครที่เล่นเมื่อกี้นี่ ปีใหม่ ปีใหม่ หลิว หลิว แล้วก็แนทค่ะเชิญรับรางวัลปลอบใจค่ะ จากยายสังใช่ไหมคะอ่ะยายสัง อ่ะเดินเดิน
อ่าขอขอเชิญคุณพี่สั่ง
เดินไปรับยายสัง ยายสังไม่ค่อยไอ้นี่ขาไม่ค่อยดี เดินไปรับ อย่าลืมมา ขอบคุณด้วยนะ
อ๋อก็เป็นเกมที่เอ่อเรียกเรียกเสียงหัวเราะ ได้มากมายเลยทีเดียวนะครับเกมนี้
อ่ะต่อไปนั่งลงก่อนนั่งลงก่อน อ่ะเมื่อกี้ปอไหนเต้นแล้วปสองจบการแสดงไว้ที่ปสองทีนี้ขอต่อการแสดงเป็นที่ปสามค่ะ เดี๋ยวเราจะขั้นไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวเราจะมีเกมมาให้เล่นอีกนะคะ